วันนี้พี่หมอมาเยี่ยมพี่บอสครับผ่าโพรงจมูกมานอนเป็นเพื่อนนางด้วยเพราะว่าพี่บอสกลัวผีเรื่องความรู้ว่าทำไมต้องผ่าโพรงจมูกเนี่ยเอาไว้ก่อนอยู่โรงพยาบาลทั้งทีวันนี้เล่าเรื่องผีดีกว่าครับเป็นเรื่องของคุณแม่ของพี่หมอแล้วก็พี่บอสนะเป็นพยาบาลทั้งคู่เอาเรื่องแม่พี่หมอก่อนตอนนั้นชีอยู่โรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งครับกลางเมืองอยู่วอร์ด med ชายนะคืนนั้นเนี่ยอยู่เวรดึกครับก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงแปดโมงเช้าเวรดึกเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เขาจะนอนกันครับแต่พยาบาลไม่ได้นอนหรอกมีงานให้ทำเยอะแยะเลยทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าวอร์ดสามัญหรือวอร์ดทั่วไปเนี่ยมันจะมีคนไข้เป็นล็อกๆเขาจะจัดอย่างนี้นะก็คือล็อกกลางเนี่ยสำหรับคนไข้ที่แบบอาการหนักอาการน่าเป็นห่วงใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่อะไรแบบนี้นะครับอยู่หน้าพยาบาลเลยไงเวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้เห็นครับคืนนั้นคุณแม่ก็ต้องคอยเดินดูครับว่าคนไข้แต่ละคนเป็นยังไง vital sign เป็นยังไงหรือบางคนยังหายใจอยู่เปล่าอะไรเงี้ยนะครับเดินทั้งคืนจนตอนเช้าเนี่ยคุณแม่ก็เดินวัด vital sign ครับรอคุณหมอมาราวก็มีคุณลุงเตียงล็อกกลางอ่ะเขาบ่นครับว่าไอ้หนูเตียงตรงข้ามอ่ะเดินทั้งคืนเลยเดินไปเตียงคนนั้นเดินไปเตียงคนนี้บางทีไปเดินรอบเตียงเลยแล้วพอคุณแม่เดินมาเนี่ยไอ้หนูก็หลบไปใต้เตียงพอคุณแม่เดินผ่านไปมันก็มาเดินไปเดินมาอีกแล้วเป็นแบบเนี้ยทั้งคืนเลยครับคุณลุงนอนไม่ได้เลยคุณแม่ก็เลยเดินไปหาเตียงนั้นครับแล้วก็ถามว่าอ้าวเมื่อคืนน่ะไม่ได้ฉี่ที่เตียงหรอคือคนนี้เขาเป็น ดี เอ็ม Type วันต้อง record ไอ โอ ก็จะให้ฉี่ที่เตียงเนาะจะได้ record ไอ โอ ได้อีน้องวัยรุ่นนี่ก็บอกว่าผมก็ฉี่ที่เตียงนะตื่นมาฉี่รอบเดียวเองนอกนั้นก็นอนหลับตลอดเลยไม่ได้เดินไปไหนเลยครับแม่ก็เลยลองไปถามเตียงอื่นครับว่าเห็นใครเดินไปเดินมาหรือเปล่าปรากฏไม่มีใครเห็นเลยลุงนี่เห็นอยู่คนเดียวครับ ที่ลุงเห็นเนี่ยน่าจะเป็นผีนี่แหละครับพอเห็นพยาบาลชุดขาวเดินมาก็กลัวเนาะหลบลงไปใต้เตียงประเด็นคือพอพยาบาลฟังก็กลัวด้วยครับเวรดึกคืนต่อมาก็เลยเดินกันเป็นคู่เลยแล้วคนนี้ฟังเรื่องผีจะนอนหลับไหมเนี่ยคืนนี้ เอาเรื่องแม่พี่บอสกันบ้างดีกว่าครับอยู่วอร์ดชายเหมือนกันครับวอร์ดสามัญเวรดึกเหมือนกันครับใช่ไหมพี่บอส คุณแม่เขาเขียนชาร์ตอยู่ครับแล้วจู่ๆก็มีผู้หญิงมาโผล่ที่เคาน์เตอร์พยาบาลแล้วก็บอกว่ารีบไปดูเร็วคนไข้ล็อกแรกอะแย่แล้วก็รีบวิ่งไปดูครับปรากฏคนไข้ล็อกแรกข้างในสุดอะ arrest ครับก็รีบตามหมอตามคนมาช่วยกัน ซี พี อาร์ จนเสร็จพอเรียบร้อยกลับมานั่งเขียนชาร์ตลุกขึ้นมาได้ครับเมื่อกี้มันผู้หญิงที่ไหนวะทุกคนวอร์ดชายมันมีแต่ผู้ชายครับแล้วหลังสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเขาไม่ให้ญาติเข้ามาแล้วไงแล้วผู้หญิงที่ไหนมาบอกอะเมื่อกี้จริงๆพยาบาลก็โดนหนักไม่แพ้หมอเลยนะครับ เผลอๆพี่หมอว่าโดนเยอะกว่าเลยนะเฮ้ยพี่บอสง่วงยังฟังแล้วนอนหลับไหม
ไม่กล้านอนละ
ไหนคุณพยาบาลคนไหนเคยเจอผีบ้างมาเมนเล่าหน่อยเร็ว